เดลิมิเรอร์ออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเดลิมิเร่อร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ สะท้อนความจริงส่องทุกมุมมองสู่โลกโซเชียล
บรรณาธิการเดลิมิเร่อร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ตัวแทนสมาพันธ์จิตอาสาชาวใต้เดินหน้าลุยแจกถุงยังชีพชาวรือเสาะผู้ประสบภัยน้ำท่วมไทยพุทธมุสลิมอยู่ร่วมกันได้เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเวลา สิบห้านาฬิกานายประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเดลิมิเร่อร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้พร้อมด้วยนางวานิชยาฤทธิวงศ์ภรรยาบรรณาธิการลงพื้นที่หมู่ แปด บ้านไทยสุขตำบลลาโลอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสในนามตัวแทนสมาพันธ์จิตอาสาชาวใต้ร่วมซับน้ำตาชาวใต้แจกถุงยังชีพผู้ประสบน้ำท่วมไทยพุทธมุสลิมเราจะไม่ทิ้งกัน เก็บตกช่วยเหลือบรรเทาผู้ประสบอุทกภัยโดยมีนายมรอภีมาแซผู้ใหญ่บ้านหมู่ แปด ตำบลลาโลอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนายพนมศรีสุขนายนุรลีสาและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและนายอันจันศรีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบทั้งนี้นายมรอภีมาแซผู้ใหญ่บ้านหมู่ แปด ได้กล่าวขอบคุณสมาพันธ์จิตอาสาชาวใต้และนายประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเดลิมิเร่อร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ที่ได้เป็นผู้ประสานในการร่วมกันได้มอบถุงยังชีพกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั้งไทยพุทธมุสลิมเราอยู่กันแบบพหุวัฒนธรรมด้านนายประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเดลิมิเร่อร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ผู้ประสานงานในนามตัวแทนสมาพันธ์จิตอาสาชาวใต้ก็ต้องขอขอบคุณดร.เกล้าสวงสุพงษ์ธรประธานสมาพันธ์จิตอาสาชาวใต้นายเฉลียวคงตุก รองประธานสมาพันธ์จิตอาสาชาวใต้เป็นผู้ประสานสมาพันธ์จิตอาสาชาวใต้ที่โอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อจัดซื้ออาหารแห้งและนางบงกฎมณีน้อยจากจังหวัดสงขลาที่ได้โอนเงินสมทบจำนวน หนึ่งพัน บาทที่ได้ร่วมซับน้ำตาชาวใต้และได้ให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้อีกด้วยเราจะไม่ทิ้งกันพร้อมที่จะทำหน้าสื่อกลางในการประสานความเดือดร้อนของชาวบ้านทันทีที่ได้รับการขอความช่วยเหลือเพื่อนำน้ำใจซับน้ำตาสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งสาหัสหนักที่สุดในรอบ แปดสิบ ปีการบรรเทาทุกข์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ผ่านพ้นเวลาที่ยากลำบากไปได้ด้วยดีและการฟื้นฟูให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการเดลิมิเร่อร์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่สื่อกลางส่องทุกมุมมองเพื่อประชาชนรายงาน
กับผมนายมะรอพีมะแซนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านใจสุขตำบลละโละอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทางสมาพันธ์ นักข่าวนะครับดร.การส่วนสุทธิพงศ์นะครับที่ ได้ช่วยเหลือ มามาช่วยดูแลพวกเราในในในวัดชนารามวันนี้ครับผมวัดชนารามนี้ประกอบไปด้วยสามชุมชนนะครับผมก็คือชุมชนในวัดก็คือชุมชนตรงนี้และก็ชุมชนทุ่งบางโงและก็ชุมชน กิเยาะนะครับเราอยู่อย่างสังคมเผ่าวัฒนธรรมนะครับและก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือต้องขอขอบคุณท่านประพันธ์นะครับท่านประพันธ์นุขาวที่ช่วยเป็นสะพานบุญช่วยเหลือประสานงานไปยังหน่วยงานต่างๆที่ได้เอาของมามอบของเราในวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมครับขอบคุณครับ ที่ดีที่นะ